วยกันส่งประจานมันให้สุดเพราะว่า เมื่อวันอาทิตย์เนี้ยมันต้องการมายั่วยุ นะไอ้ลุงเสื้อขาวเนี่ยรูปขึ้นมาก็ได้นะคลิปนะซ้อนกันมาเลยกับไอ้รูปที่ไปกระชากคอเขานั่นน่ะนะ มันต้องการมายั่วยุ หลักการง่ายๆเรารู้ทางแล้วนะมันก็มายืนด่ายืนเปิดตูดเปิดนมใส่ ภาพนั้นมันก็ไม่ถ่ายออกไปแต่ถ้าเกิดมีคนลุแก่โทสะไปด่ามันไปตบมันไปถีบมันหรือบางทีเนี่ยไม่ต้องทำหรอกมันก็แกล้งเซมาหาเราแล้วบอกว่าโอ้ยอย่าทำร้ายฉันไอ้พวกสลิ่มกระทืบฉันมันก็เซมาล้มทัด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 แล้วมันก็ถ่ายภาพไปตีกินเพราะนั้นภาพเมื่อวานที่มันต้องการก็คือว่า เฮ้ยมันมาด่ามาตีเราก่อน มาด่าเราพวกเราไม่สนที่ผมให้ดูเขาก็ร้องเพลงกันใจกันไปปรากฏข้ามถนนมากวนตีนนี่ ไอ้ภาพอย่างเงี้ย เขาก็จะเก็บไว้ไม่ออกแต่ถ้าเกิดมีใครไปสวนปั๊บเขาก็จะเอาภาพนั้นว่าเฮ้ยสลิ่มทำร้ายคนเห็นต่างไอ้พวกคลั่งเจ้าปรากฏ เหตุการณ์ไม่เป็นดังนั้นดันมีภาพ ไอ้ลุงกบฏต่างด้าวเสื้อขาวเนี่ย บีบคอ กาดของศรีสุริโยไทยภาพนี้เกิดขึ้นและภาพนี้เป็นภาพซึ่งมาจากสื่อสามกีบนะครับไปดูได้เลยประชาไทย ราษฎรทั้งนั้นคือสื่อเดียวกันทั้งนั้นของมันไม่ใช่ของเรา มันยืนยันว่าไม่ใช่ตัดต่อมันถึงเถียงไม่ได้เพราะเถียงไม่ได้มันใช้วิธีมาบล็อกคนอื่น นี่ไง แล้วบล็อกคืออะไรไป report เรื่องเก่าเหมือนกันเลยเหมือนที่อาจารย์อัสดางโดนเหมือนรายการนี้โดนแบบนี้มันอยู่กันได้ไหมไม่ต้องมาปองดองไม่ต้องมาสมานฉันท์ นะแต่แน่นอนเขาเตือนกันไว้แล้วเหตุการณ์ถึงได้เป็นแบบนี้เพราะซีกซึ่งออกไปร้องเพลงสรรเสริญเพลงชาติเนี่ย เขาสั่งสอนกันไว้เลยจากประสบการณ์ใครลงมือก่อนแพ้เพราะนั้นเขาก็อดทนอดทนทุกคนอดทนเพราะรู้ว่ามันจะต้องเกิดแบบนี้เจอมาเยอะแล้วนี่ถือว่ายังน้อยนะ เขาก็รู้แล้วต้องอดทนเพราะว่าถ้าไปสวนไปตบไป ตอบโต้ตามที่คนเชียร์บอกสักป้าบได้ไหมได้ฮะไอ้ป้าบเนี่ยไม่ยากหรอกนะไปโดนปรับเอาอะไรก็ได้ก็ยอมก็ได้นะป้าบเดียวก็ไปเลยพวกกลางพวกเนี้ยนะหมาหมู่เนี่ย แต่ว่าภาพที่ออกไปมันเสียที่ผมบอกไงอย่างเช่นน้องลูกกบไปเนี่ยแล้วลูกกบตบป้าบไปเนี่ยนะมันสะใจแต่ ไม่ได้กลัวเสียชื่อหรอกแต่ว่ามันจะมาบอกกันเนี่ยดูสิพิธีกรสลิ่มทำร้ายคนเห็นต่างไอ้พวกคลั่งเจ้ามันเสียไง แล้วมันก็ต้องไม่เกิดขึ้นปรากฏไม่เกิดขึ้นได้แต่ภาพพวกมันกลางหน้ากากก็ไม่สวมดูนะไอ้พวกเวรตะไลเนี่ยนะ บอกว่าจะมา นำพาประเทศชาติไปสู่อนาคต นรกขากถุยเช่นนี้ จะเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวต้องไปดูนะฮะว่า คุณรอยตุสชอเนี่ยเขาจะไปแจ้งความเอาเรื่องหรือเปล่าแต่ว่าคนที่ถูกกระทำเนี่ยคือกลุ่มรปภ.ของกลุ่มศรีสุริโยไทย ซึ่งในนั้นท่านหนึ่งก็มาดูไลฟ์รายการกันด้วย ผมก็ตามไปที่เพจนี้ชื่อคุณว่ากวินชาตะวนิช คุณกวีชาตะวณิชเนี่ยเป็นการ์ด ศรีสุริโยไทยที่ถูกบีบคอเอาภาพที่ถูกบีบคอนะครับนะภาพที่ถูกบีบคอเนี่ยนะ คนที่ถูกบีบคอเนี่ยก็คือการ์ดของศรีสุริโยไทยมีคนนั่งซ้อนท้ายมา ส่วนหัวหน้ากลุ่มชุดปฏิบัติการศรีสุริโยไทยเนี่ยคือคุณกวินชาตะวณิชเอาเพจนี้ขึ้นชื่อเพจกวินชาตะวณิชถ้าใครสนใจก็ไปดูในเพจนี้คุณกวินเนี่ยไลฟ์ไว้เมื่อวาน50นาที เล่ามันเป็นยังไงในฐานะซึ่งไม่ต้องถามใครเขาคือการ์ดในกลุ่มที่ถูกบีบคอนะแต่ไม่ใช่คนที่ถูกบีบคอนะเขาเป็นหัวหน้าชุดคนที่ถูกบีบคอคือลูกน้องกลุ่มครับลูกทีม ไปฟังกันหน่อยว่าคุณกวินชาตะวณิช หัวหน้าชุดปฏิบัติการศรีสุริโยไทยเล่าบางส่วนไว้ว่าอย่างไรครับ
นะครับผมลูกผู้ชายพอนะครับผมยืนยันตรงนี้หนักแน่นต่อไลฟ์นะครับต่อพี่น้องทุกคนเลยผมลูกผู้ชายพอ ผมคำไหนคำนั้น นะครับ ถ้า คุณลุงคนนั้นนะครับได้รับฟังอยู่นะครับไม่รู้เพราะว่าใครจะแชร์ไปได้หรือเปล่าหรือว่าฝั่งทางนั้นจะเอาใครจะเอาคำพูดผมไปแชร์ไปพูดต่อก็ได้ นะครับ ถ้า คุณลุงคนนั้นนะครับกล้าขอโทษ นะครับถ้า คุณกล้าขอโทษ นะครับ ผมลูกผู้ชายพอนะครับ ผมก็กล้านะครับที่จะไม่เอาเรื่อง นะครับ จริงๆแล้วลูกทีมผมเจ็บครับ ลูกน้องผมเจ็บ แต่ผมนะครับ ก็จะไม่ให้ลูกน้องผมเอาเรื่อง นะครับถามว่าผมเจ็บใจไหมผมเจ็บใจครับ แต่ ผมลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นถ้าคุณ เป็นลูกผู้ชายพอนะครับคุณกล้าโพสต์ขอโทษต่อหน้าเฟซ คุณกล้าพูดไลฟ์ หรือคุณกล้าพูดผ่านสื่อของคุณมาว่าคุณขอโทษ ไม่ต้องมาขอโทษผมนะครับ ขอโทษพี่ๆคนที่คุณไปเดินไล่ตามตะโกนด่าเขา ขอโทษพี่ๆคนที่เขาคนเสื้อเหลืองที่เขายืนเฉยๆให้คุณยืนด่า นะครับขอโทษลูกน้องผม ที่คุณไปบีบคอเขาคุณกล้าไลฟ์ขอโทษคุณกล้าไลฟ์ผ่านสื่อของคุณ คุณกล้าไลฟ์ หรือว่าคุณกล้าโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียของคุณลงมา ผมลูกผู้ชายพอ นะครับนี่ฟังจากปากผมนะครับผมลูกผู้ชายพอ ผมจะไม่เอาเรื่องคุณ แต่ถ้าคุณ ยังไม่มีการสำนึกผิด นะครับถ้าคุณยังไม่มีการสำนึกผิด นะครับ แล้วคุณ เห็นอยู่แล้วครับว่าตอนนี้หลักฐานมันแน่นตัวมากนะครับสำนักข่าวอะไรสำนักมีขึ้นหน้าหนึ่งก็มีบางสำนักนะครับ
ทุกสำนักเลยนะเท่าที่เห็นเนี่ย
ทุกสำนักออนไลน์ตอนนี้ นะครับหลักฐานมันมัดตัวคุณแน่นอยู่แล้วนะครับ ก็คุณก็แลกเอาครับ คุณจะกล้าแลกไหมนะครับ ว่าคุณถ้า
ระหว่างเป็นคดีความอาญา
ระหว่างคุณขอโทษอ่ะผมสปิริตของผมนะ คุณขอโทษ ผมให้อภัย ทุกอย่างจบกันเรายัง ผมกับคุณยังสามารถมาเจอกันได้ แล้วเรามาปรับความเข้าใจกันได้เรามาคุยกันได้ผมถือว่า คุณแค่ความคิดต่างกับผมทะลุวัง กับปกป้องสถาบัน เราจะเป็นคนไทยด้วยกัน เรายังสามารถที่จะคุยกันได้แต่ นะครับคุณต้องมีสปิริตมากพอ นะครับ ผมเชื่อว่าคนเราก็คือคนไทยด้วยกันนะครับ
นั่นคือบางส่วนบางตอนไลฟ์นะครับจากเพจของคุณกวินชาตะวณิชไปฟังกันได้50นาทีผมเอามาบางส่วนที่เกี่ยวข้องและอยากนำเสนอว่า เอาละไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณลุงคนนั้นนะคุณลุงกบฏเสื้อขาวเนี่ยนะ เขาบอกว่าถ้าแค่ขอโทษเขาไม่แจ้งความไม่เอาเรื่อง ตัวคุณกวินเนี่ยไม่ใช่คนถูกบีบคอคุณกวินเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการเดี๋ยวมีคนที่นั่งข้างๆคนที่ถูกบีบคอเนี่ยนะ คือลูกทีมของคุณกวิน เดี๋ยวคนที่จะมาพูดที่บอกว่านั่งอยู่ในรถกับคุณกวินเมื่อกี้ที่จะให้พูดเนี่ยคือคนที่นั่งซ้อนท้ายมาแล้วเห็นเหตุการณ์อ่ะคุณกวินบอกว่าต้องมาขอโทษลูกทีมเขาไปฟังคนที่นั่งซ้อนท้ายมาแล้วเห็นหมวกโผล่มานะครับใกล้ชิดที่สุดแล้วเขาเล่าเหตุการณ์ไปฟังนะครับว่าลูกทีมชุดปฏิบัติการศรีสุริโยไทยเล่าว่าอย่างไรครับ
แนวหน้า ติดฝั่งถนน ทั้งสองด้าน นั่นคือแนวหน้าที่ป้องกันการปะทะการเข้าหาจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ หน้าที่แรกเราประเมินสถานการณ์แล้วว่าเป็นแค่การยั่วยุ ให้เราเกิดการ ต่อสู้ เราประเมินสถานการณ์แล้วเหตุการณ์นั้นมันไม่สามารถ อะไรนะเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงหรือบานปลายถ้าเรานิ่ง ถ้าชุดผมนิ่ง เหตุการณ์ก็จะสงบเราเคลื่อนออกจากพื้นที่เพื่อไปดูแลมวลชนแต่เหตุการณ์ที่สองช่วงเวลาที่ เราทำภารกิจร้องเพลงชาติกับเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยผมขอแจ้งอย่างนี้นะครับถ้า ฝ่ายตรงข้ามลุกล้ำเข้ามาในเส้นแนวปะทะของเราที่เรายืนอยู่ มันจะไม่จบอย่างภาพข่าวแน่นอนครับ เพราะบอกแล้ว บริการเจ็บได้แต่มวลชนเจ็บไม่ได้ แล้วแยกแยะด้วยนี่นิดนึงนะครับคำว่าบริการกับอันธพาลมันต่างกัน ผมถูกฝึกมา ถามว่าถูกฝึกมาเนี่ยใช่พวกสายงานทหารหรือข้าราชการไหมไม่ครับ ผมเรียนภาคเอกชน ผมดูแลมวลชนภาคเอกชนเราดูแล VIP เราดูแลของสมาคมอารักขา เขามีการหน้าที่ให้ดูแล VIP ของเรา คือมวลชนที่มาร่วมงานกับเรา เรามีหน้าที่ดูแลปกป้องคุ้มครองเขาให้ดีที่สุด นะครับ แล้วก็อีกอย่างประเด็นหนึ่งก็คือผมอยากทราบว่าไอ้พี่เสื้อขาวคนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าเป็นนักข่าวใช่ไหม
ได้แต่ว่าเราไม่ต้องไปพาดพิงเขาก็บอกว่าเสื้อขาวแหละลุงเสื้อขาว
นักข่าว โอเคลุงเสื้อขาวคนนั้นน่ะเขาเป็นนักข่าวนะครับมือหนึ่งค้ำคอลูกทีมผม อีกมือหนึ่งถือกล้องไลฟ์สดผมทราบครับว่าจุดประสงค์ของพวกคุณนั้นน่ะต้องการภาพข่าวว่าเราสร้างความรุนแรง ว่าเราทำร้ายประชาชน แต่คุณไม่ได้หรอกครับ เพราะหัวใจพวกผมอ่ะมันใหญ่กว่าตับ คุณไม่ได้ภาพข่าวนั้นแน่นอน นะครับ ถ้าถามว่าพวกเรากลัวไหมถ้าเรา คนอย่างพวกผมนะถ้ากลัวเราคงไม่กล้าเดินออกหน้า
ขอบคุณนะครับชุดปฏิบัติการศรีสุริโยไทยไปฟังกันเต็มๆในเพจของคุณกวินชาตะวนิชนะครับนี่คือบางส่วนสองท่านทั้งหัวหน้าชุดแล้วก็ลูกชุดลูกทีมเนี่ยลูกทีมบอกว่าเนี่ยเขาถูกฝึกมาเขาเป็นรปภ.เป็นการ์ด นะเป็นผู้รักษาความปลอดภัยของบุคคลต่างๆวันนี้ ปกติเขาต้องดูแล VIP วันนี้คือวันที่13วันอาทิตย์ที่ผ่านมา VIP คือกลุ่มมวลชนที่มาประกอบกิจกรรมอันเป็นกิจกรรมสันติวิธีและขออนุญาตทางการเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเขาบอกเนี่ยเขามาดูแล VIP คือมวลชนของเขา แล้วเขาบอกว่า การ์ดเนี่ยเจ็บได้ แต่ VIP เจ็บไม่ได้งั้นเขายอมเจ็บให้เรื่องมันจบ เพราะไม่ต้องการให้เกิดภาพตามที่เรา นัดหมายกันไว้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าต่อสู้ป้าบไปเนี่ยมันจะมีภาพนั้นแล้วก็จะถูกไปสอยตีกินว่าไอ้พวกคลั่งเจ้าเนี่ยมันทำร้ายคนคิดต่าง น้องคนนี้พูดดีมาก บอดี้การ์ดมันต่างจากคำว่าอันธพาลครับ แตกต่างกันครับนี่คือบางส่วนนะครับขอให้กำลังใจกับทุกท่านที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง ชุดปฏิบัติการศรีสุริโยไทยสปปส.อาชีวะปกป้องสถาบันประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันสชอ.นะ รู้ทันโลกออนไลน์ประสบนิกรปกป้องสถาบันและคนอื่นๆที่เข้าไปร่วมเหตุการณ์อย่างสันติแล้วก็ครองสติไว้ สุดท้ายเราก็เรียนรู้อย่างที่เรานี่คือพวกเราคุยกันก่อนตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วนะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เพราะรู้ว่าไอ้พวกนี้มันตั้งใจมานัด เจอกันในวันเดียวเวลาเดียว กับที่กลุ่มที่จะทำกิจกรรมวันที่13เนี่ยนัดไว้ก่อนแล้ว เพราะนั้นเขารู้ว่ามันต้องมาหาเรื่องแน่เขาก็ บอกกันไว้เลยว่า เฮ้ยพวกเราใครลงมือก่อนแพ้ทุกคนก็ยอมเจ็บยอมทนจะด่ายังไงก็ช่างคุณโอมนี่ก็ทนคุณโอมบอกว่าตอนแรกเนี่ยโมโหมากอยากซักป้าบแต่ว่า เราบรีฟกันไปแล้วว่าใครลงมือก่อนแพ้ทนเท่านั้นทนเท่านั้นทนเท่านั้น และสุดท้ายเราก็ได้ภาพที่งดงามแบบนี้และไม่มีภาพที่มันต้องการเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือมาปิดข่าวมาบล็อกรายการต่างๆมาบล็อกเพจต่างๆโดยหาเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้น ขอฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันส่ง ให้ข่าวสารมันออกไปทางจานดาวเทียมเพราะไอ้พวกที่เลียข่าวสารทางจานข้าวหมาก็ยังไปโกหกกันอยู่นะฮะบอกว่าเนี่ย ไอ้พวกคลั่งเจ้าเนี่ยมันเริ่มก่อนคลิปมันก็ชัดเจนและคลิปเป็นคลิปของพวกมึง มันไม่เท็จไม่ตัดต่อกี่คลิปกี่คลิปที่ดูเนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ย พวกมึงเริ่มก่อนทั้งนั้นและทางนี้เขาถอยเขาเฉยจนคนด่าว่าเฮ้ยทำไมไม่สวน นี่แหละ ใครลงมือก่อนแพ้เป็นครั้งนี้เนี่ยมันใช้วิธีปิดข่าวบล็อกเพจอย่างเดียวครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจในเหตุการณ์และจะได้ทราบว่าทำไมมันถึงเกิด YouTube เนี่ยมันดับกลางคัน ด้วยเหตุประการฉนี้และมันเป็นธรรมไหมสำหรับประเทศที่ บ้านเราเนี่ยมันมโนบอกว่าเป็นประเทศเผด็จการและในประเทศซึ่งบอกเป็นประชาธิปไตยแค่สวมหน้ากากสวมเสื้อมีข้อความด่าประธานาธิบดีเนี่ย ยังต้องถูกเชิญลงจากเครื่องเนี่ยถามดูนี่คือโลกแห่งความเท่าเทียมใช่ไหมครับคำถามนะครับอ่ะงั้นกดอะไรมากดตามใจเพราะถ้ากดให้รางวัลนะครับกลุ่มบุคคลวันที่13ซึ่งอดทนอย่างยิ่งผมขอให้ธงชาติไทยครับ แดงขาวน้ำเงินหรือธงชาติไทยให้กับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ของวันที่13มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาคุณคือผู้ชนะครับเพราะว่าใครลงมือก่อนคือผู้แพ้